ตัวนี้จะเป็นตัว นี่เป็นตัวผู้นะครับดูคางเลยคางคางดำดำ นี่น้องด้วนน้องด้วน ก็ นี่เป็นไผ่ สังคำ เดี๋ยวเราจะทำผัดเผ็ดกบกันนะครับ ก็ต้องมาหาไม้ ย่างกบก่อนนี่เป็นไผ่ อันนี้ไผ่ ไผ่บงนะครับ นี่เป็นไผ่บง อันนี้เลย การนี้กำลังดี เราได้ ไม้ไปทำที่ย่างกบละ ห้าขาทำแล้ว กายกรรม กายกรรมหรือบากรรม อ๋อ เป็นอะไรกันเนี่ย ที่มันเป็นยังไง เป็นยังไง เนี่ย
ช่วยคนเล็ก
เราจะย่างกบก่อนนะ แล้วก็เอ้ยอันนี้เราก็เอาใส่ไว้ก่อนนะลมควันนะ หอมดี นะกบลมควัน นี่ก็เป็นฐาน ฐานไม่แงะ นี่เข้าไปสิเข้าไปใกล้ๆแล้วไป นี่แหละ สวยเลย อันนี้เรียกว่าตอกนะครับผม อ่า อืม แล้วก็ มาเก็บใบกะเพราเอ้ยไม่ใช่เก็บใบมะกรูดกันหน่อยนะ นี่ต้นนี้เล็กไปหน่อย ต้นนี้อ่า สวนก็เริ่มรกแล้ว นี่ต้นอะไร เออ นี่มันต้นมะนาว <laughs> ไอ้ต้นส้มครับผม <laughs> ไม่ใช่ใบมะกรูด นี่ใบมะกรูดเราอยู่นี่ ถึงต้นจะเล็กเดี๋ยวก็โตครับไม่นานเกินรอ ผัดเผ็ดกบครับผม ผัดไปบ้านๆแล้วกันนะเครื่องพร้อมไม่พร้อมเท่าไหร่ กบเราวันนี้ก็จะย่างด้วยนะย่างให้มันหอมนะครับผม เราได้ใบมะกรูดแล้ว ปั๊มเราก็ทำงานอยู่ เราไม่ได้ฉีดพ่นยานะ ผัก นี่เราปล่อยให้มันแบบ ตามมีตามเกิดด้วย ใส่โหระพานิดนึงแล้วกัน เพิ่มความหอม โหระพาพวกกะเพราอย่าให้มันออกดอกนะครับ ออกมาแล้วก็เด็ดทิ้งออกมาเด็ดทิ้งไม่งั้นมัน เรียกว่าไง มัน มันจะแก่ไวนะครับผมแล้วก็ ตุยนะครับผม แต่กะเพราเราในสวนเราเยอะไม่เป็นไร เนี่ยดูดิ ลูกหลานมันออกกะเพรา เต็มเลย กะเพรานี่เราจะใส่เยอะๆหน่อยครับ มันต้องเผ็ดร้อนนะครับผมเขาเรียกว่าผัดเผ็ดกบมันต้องเผ็ดร้อน อันนี้เป็น ใบยี่หร่านะครับผมหรือกะเพราควายยี่หร่า จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะอันนี้ใส่กะเพราแล้วกัน แต่ยี่หร่าก็หอมดี โอเค ก็ ขาดขมิ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นดงขมิ้นของเราครับ ขมิ้นชักหัว นี่มันหนอ อืมนี่ ได้ขมิ้นอะ เอาแง่งใหญ่ๆมา ไม่เล็กเอาเก็บไว้ทีเดียว โอเค กำลังดี นี่มันดงมดแดงชัดๆนี่ ผู้ชม เออนั่น แค่นี้ก็ได้ละ นี่ครับ ไทย นี่ใส่พริกขี้หนูสวน พริก พริกแห้ง พริกแห้งเข้าไปหน่อยนึง ไม่เผ็ดเดี๋ยวค่อยเติมเอานะครับ เผ็ดไปเดี๋ยวกินไม่ได้ แต่เผ็ดแน่นอน อันนี้กระเทียมนะครับ พริกแกงนะนี่เขาเรียกว่าพริกกาตับพริกแกงนะครับผม แกงเผ็ด ทำอยู่ที่สวนนะ ตะไคร้ครับผมนี่ ที่ที่เราทำอยู่มันเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับ ไม่ต้องกลัวมือครับ มือผมไม่ต้องกลัว ใส่ให้มันได้กลิ่นตะไคร้ ใส่เข้าไป กบใหม่ไหม เรียกของเรียกหลายก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องละเอียด อือหือ อืม ลืมครับเกลือนิดนึง เห็นไหม ใส่เกลืออย่าไปเกลือเยอะนะ อย่าเค็ม แล้วก็ พริกแกงมันก็จะมี กลิ่นหอมมากเลย พอ นะนี่ครับ เรียกของเรียกหลาย เรียกของเรียกหลายป๊อป ถือว่า เด็ดแน่นอน จะได้หอมครับ โอเค ต่อไปกบเรา นี่ครับอือหือ บางที่เขาก็ไม่ได้เอามาย่างนะครับผมเขาก็แบบกบสดๆไปเลยนะครับแล้วก็สับๆเลย แต่ผมย่างหน่อยหน่อยดีกว่า ชอบความหอมของ ควันไฟนะกลิ่นควันไฟ อือหือ ยังไม่ตายเท่าไหร่ ยังดิ้นดิ้นกันอยู่เลยนะครับอือหือ นี่ นี่ คือบ้านๆจริงๆอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็จุกๆเลยครับแบบไม่มีคำบรรยาย ขานี่ก็ต้องเป็นขานะครับผมกบของเรานะครับ อืม อืม นี่ของขาอ้นนะผม ตัวนี้ใหญ่สุด อลังการมากท่านผู้ชม เครื่องแกงครับเครื่องแกง กลายเป็นกลายเป็นผักไข่แดง โอ้ย ถ่ายถ่าย ผัดเผ็ดกบย่าง จะใช้ครับผม ใส่ไปเลย อ่าน้ำลังคกของเรา เออ นั่นแหละ ใบมะกรูดฉีกนะครับผม เอ้ย ใส่เลย พริกไทย ตองไปด้วยพริกไทย โอ้โห พริกไทย เออ ถ่ายได้เลย โอ้รสชาติมันสุดยอดมากเลยครับหอมมากเลยครับ ท่านผู้ชม สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งเลย
ร่วมเนี่ย
เราจะใส่ มะแขว้งด้วยก็ได้นะนี่ ใส่ไปเม็ดนึง <laughs> มะเขือพวงนะ มะเขือพวงหรือว่ามะแขว้ง สดๆจากต้นเนี่ยเห็นไหม นี่เราไม่มียาด้วย ส่วนเรา ไม่ได้เอามา กะเพราโหระพา ใส่แบบนี้เลยไม่ต้องเด็ดมัน มาทั้งยอด ทั้งดง ทั้งสวน เตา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 ไฟที่ใช้แบบเจ๋งๆเรายังทำไม่เสร็จนะกำลังปั้นอยู่ครับ เพราะว่ามันจะได้แบบมีความร้อนระอุอยู่แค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 ่กระทะนะไม่ได้แผ่ออกมา เวลาเราทำกับข้าวมันก็จะ นี่หน่อย นี่กินกันสองคนนะนี่ แล้วก็โยนกระทะนะครับผมเราไม่โยนนะครับกระทะ <laughs> โอ้โห เรียบร้อยได้เวลา จิ้มกันแล้วนะครับผม นี่ กบอ้วมอ้วมนะครับผมนี่ อือ พริกไทยสักหน่อย อือ มีมะแขว้งพร้อมอืม กระชายพร้อมอืม ชิมผัดเผ็ดกบให้เป็นพิธีก่อนนะครับผม อืม สุดยอด สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งแต่ละ อืม อืม มะ มะแต่แต่ มะขนาด เราเป็นเชฟบ้านๆนะครับผมเชฟครัวฮิมโต้ง ชีวิตเกษตร อยู่บ้านอยู่กับสวนหนี้สินไม่มี สบายสบายครับ อืม อย่ารอแก่ตัวมากไป เพราะว่า พอถึงเวลานั้นแล้วคุณไม่มีแรงทำนะครับผม เวลาหมุนเวลา อันนี้เขาเรียกว่าขากรรไกร ใช่ไหมขาหนีบมัน โอเค กินข้าวกันครับผม ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ